คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีธนูนะคะผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะ เรามาดูพลังงานที่น่าสนใจของชาวธนูที่โสดนะคะ ในช่วงลูปเดือน 6 ปี 66 นะ ครึ่งแรกของมิถุนายนนะคะ ชาวธนูที่โสดนะ พลังงานที่น่าสนใจของคุณมีอะไรบ้างนะคะใบแรกเป็นตัวแทนของคุณธนู 5 ไม้เท้า คุณธนูที่โสดอาจจะกำลัง มีปากเสียงกับคนที่คุยอยู่นะคะ ดูดูอยู่นะ ศึกษากันอยู่นะคะ Wheel of Fortune อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนไปของใครบางคนนะ ขยายพลังงานนี่ไง6เหรียญ แต่จริงๆอ่ะคนที่เขาเป็นคนคุยกับเราอ่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคุยมากกว่าหนึ่งคน หรือแม้กระทั่งตัวคุณธนูเองอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ Justice อาจจะมีการ กำลังตัดสินใจที่จะ เลือกใคร ได้ไปต่อใครตกรอบก็ได้ หนึ่งเหรียญหรือเลือกระหว่าง relationship ที่จะเป็นคนคุย หรือไปมุ่งเน้นที่งานธุรกิจก็ได้ นะคะ The Magician งานอาจจะนำพาคนใหม่ๆเข้ามาทำให้มี choice ใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะคะ สองดาบ คุณธนูมีเรื่องให้ต้องเลือกต้องตัดสินใจใน EP นี้แน่นอนนะคะสองดาบกับ Justice เป็นพลังงานของการที่จะต้องตัดสินใจ ต้องเลือกระหว่างอะไรกับอะไรนะคะ King of Wands King of Wands ระหว่างใครกับใครนะ อีกใบหนึ่งนะคะ Page of Wands ก็น่าจะเป็นพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะต้องเลือกระหว่างใครกับใครจริงๆ หรือเลือกระหว่างงานใหม่กับงานเก่าก็ได้ เลือกที่จะตัดสินใจที่จะลงทุนธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นพลังงานที่ต้องมีการตัดสินใจแน่ๆนะคะ แล้วก็ ถ้าให้คะแนนคือให้คะแนนของในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อน ก็คือต้องเลือกระหว่างใครกับใคร อันที่สองคือเลือกระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ และอันที่สามเลือกระหว่าง จะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะคะ อ่ะ นี่คือพลังงานของชาวธนูที่โสดขยายนะคะ พลังงานของชาวธนูที่โสดนะ ขยายพลังงานนะคะ สามไม้เท้า ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คุยมากกว่าหนึ่งคนคบมากกว่าหนึ่งคนไม่ว่าเราหรือเขานะคะ ข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายก็ได้ Queen of Cups คุณธนูดูทรงพลังงานแล้ว ค่อนข้างที่จะอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้คุยกับเขาคนเดียว หรือเขาไม่ได้คุยกับตัวเองคนเดียวนะคะ คุณได้เหมือนกันเนี่ย พลังงานไม่โกหกแม่มดซาร่านะคะ นี่คือ keyword ใหญ่ของคุณเลยคือ6เหรียญนะ มีใครบางคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะ แม่มดบอกพลังงานจากรูปรูปหนึ่งใบแม่บอกเรื่องคุณธนูได้หมดโดยที่ไม่ต้องคุยอะไรกันเลยอะนะคะ ลองไปดู คลิปแม่มดซาร่าเล่านิทานความลับสวรรค์ใน TikTok ปักไว้คลิปแรกเลยนะคะ ปักหมุดไว้เลยช่องบนสุดนะ จะได้เห็นรีวิวมากมายนะคะ นั่นคือการยืนยันของพลังงานที่มีอยู่จริง และแม่ก็อยู่กับพลังงานมานาน พลังงานไม่โกหก บอกแต่ความจริงเท่านั้นนะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีธนู โอ้เขามีใครบางคนมีแฟนอยู่แล้วอ่ะเขาดูดีอ่ะงานนำพามาเจอกัน ดูดีนะคะ แต่เขาไม่ได้โสด เพราะนั้นชาวลัคนาราศีธนู ก็น่าจะโป๊ะได้แล้วล่ะว่าเขาไม่ได้โสดนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะ ใบแรกนะคะ เป็นตัวแทนของชาวธนูที่น่าสนใจนะ Temperance มีการเปลี่ยน มีใครบางคนเปลี่ยน relationship status เปลี่ยน สามถ้วย มี มากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ สองดาบ คุณได้สองดาบเหมือนกันนะ พลังงานไม่โกหกแม่เห็นไหมทำไมแม่มดใช้ไพ่น้อย มันเป็นการยืนยัน มันเป็นจุดรวมแสงรวมพลังงานเลย ไพ่ยิ่งน้อย พลังงานยิ่งเข้มข้นนะคะ แล้วพลังงานไม่เว่นเวอร์นะ เวลามาปรึกษาแม่มดซาร่าrelation 10 ปีอ่ะ มันสรุปใน 5 ประโยคแรกที่แม่พูดเลย โดยที่เราไม่ได้คุยอะไรกันเลย มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ Justice คุณได้เหมือนกันอีกแล้วอ่ะ คุณได้ Justice เหมือนกัน มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจชั่งใจนะคะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะ อ่ะขยายพลังงานต่อนะ ถามจากจักรวาลสิ สามเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่คุณธนูน่าจะ อยู่ในพลังงานที่เป็นรักซ้อนปิดบังซ่อนนั้นมาสักระยะหนึ่งแล้วสามเหรียญสามถ้วยนะ ขยายพลังงานต่อแล้วก็มีสามไม้เท้าด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะนะคะ สองเหรียญมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง relationship มาเข้มข้นที่สุดนะคะ Judgment เป็นพลังงานของการขอโอกาส เช่น ถ้าคุณกับเขาแต่งงานกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว อาจจะมีการขอโอกาส ซึ่ง คุณธนูอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ Knight of Cups เขาเป็นคนเจ้าชู้บริหารเสน่ห์นะ คุณธนูคงชินชากับคนคนนี้พอสมควรแหละนะคะ อีกใบหนึ่ง Knight of Wands มือที่สามเนี่ยนำพางานนำพามือที่สามเข้ามานะคะ Knight of Wands กับ Page of Wands ตรงนี้จะเป็นพลังงานเดียวกันนะคะ ก็คืองานนำพาคนใหม่ๆเข้ามาทำให้ เกิดการออกนอกแทร็กนอกลู่นอกทาง ขยายพลังงานต่อนะคะว่า จักรวาลมีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีธนู Knight of Pentacles งานนำพาคนใหม่ๆเข้ามานะคะ The Fool พลังงาน ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันนะมืดแปดด้านเหมือนกันนะ ไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่แต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันมานานๆนะ Page of Swords คนกับเขาต้องมีปัญหาปากเสียงกัน ในแง่ของความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ คนที่ เป็นเด็กไม่รับผิดชอบนะคะ รักสนุกบริหารเสน่ห์ชอบออกนอกแทร็กนอกลู่นอกทางนะ ติดเพื่อนติดตี้ใส่เกมอะไรก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ถามครูบาอาจารย์ดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูนะ โอ้เขาไม่ได้ทำผิดครั้งแรกนะคะ เพราะนั้นก็คุณธนูมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแล้วล่ะว่า ควรจะทำยังไงกับคนคนนี้ เพราะว่า น่าจะไม่ใช่ความผิดครั้งแรกแล้วก็ที่เป็น The Fool เพราะอะไร เพราะอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกไงแล้วก็เลยเหมือนกับอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไมถึงต้องเป็น judgment เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ สู้ๆนะชาวลัคนาราศีธนู แม่มดบอกพลังงานทั้งหมดจากรูปนะคะ ถ้าแม่มดรู้เรื่องคุณธนูได้ทุกอย่างทั้งหมดจากรูปเพียงหนึ่งใบ พลังงานมีอยู่จริงแน่นอน ลองไปอ่านรีวิวแม่มดซาร่านะคะ ในช่อง TikTok แม่มดนะ แม่มดเล่านิทานความลับสวรรค์คลิปแรกที่แม่ปักไว้ปักหมุดไว้นะคะ ในนั้นจะมีคอมเมนต์มากมาย และเป็นคนที่เคยปรึกษาแม่มดซาร่ามาก่อน จะยืนยันว่าพลังงานมีอยู่จริง เจอกันค่ะ บุย